สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คุณลองคลิกลงไปดูได้นะคะ ตรงนี้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าข้อความจากคนรักเก่าแปลว่าคุณต้องจบไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หรือรักๆเลิกๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เราก็ไม่รู้ว่าจบหรือเปล่าก็ดูได้เช่นกันนะคะ แต่ดูอย่างมีวิจารณญาณเนาะ เพราะว่าคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันนะคะ ธาตุไฟของคุณใบแรกเป็นควีนเหรียญนะคะ หมอว่า มันเหมือนคุณคุณไม่อยากทำอะไรแล้วตอนนี้นั่งนิ่งๆบนบัลลังก์ของเรานะคะ มากกว่าที่จะไปลุกทำอะไรซะมากมาย นะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาคำว่าที่ผ่านมาเป็นได้ทั้งเมื่อวานนะคะ ห้าวันที่แล้ว นะคะ อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วก็ได้นะคะ ปีที่แล้วก็ได้ แต่เพียงแต่หมอมิณอยากจะบอกว่า มันอาจจะนานไปนะคะ อยากให้เรามูฟไปข้างหน้านะคะ ถ้านานขนาดนั้นเนาะอ่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ ที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่คุณก็คือคงเป็นเขาถูกไหมคะ คุณเห็นไหมนะคะ ถ้วยคือความรัก อารมณ์ความรู้สึกคือ มันหมายถึงว่ามีคนที่เป็นตัวเลือก หรือมีคนที่เลือกเยอะแยะมากมายอ่าถ้าความรักมันหมายถึงว่าคนที่คุณคบคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะ คนคุยเยอะนะโยกกับ The Lover อีกนะคะ ตรงนี้เป็นความรักที่เข้ามานะคะ เขามีคนคุยคนชอบเยอะแยะมากมาย เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้นะ บางท่านนะคะ ทั้งตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ มีคนคุยเยอะ แล้วยังมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาตัดกันไปด้วยอารมณ์ พูดแรงใส่กันตรงเกินไปงองแงงกันไปนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หมอเห็นคือคุณ คุณเหมือนคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน หรือเราเคลียร์แล้วกับความรู้สึกเรา เราไม่อยากอยู่ตรงนี้นะคะ The Sun เนี่ยความหมายคือหมอเห็นไพ่ของคุณก็รู้สึก คุณก็ไม่ได้เอ่อนะคะโหยหาเจ็บปวดมากมายขนาดนั้นนะ มันเหมือนอะไรที่ผ่านมาแล้ว คุณเริ่มรู้สึกปล่อยวางได้ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่า มันหมดละวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างมันจบไปละ ชีวิตคุณตรงนี้ก็ดีขึ้นมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟ มีบ้าน มีรถ มีเงิน มีทองนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ของเรามีเงินด้วย มีความโดดเด่น มีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้ แต่ว่าที่หมอเห็นบางคนนะคะ พวกคุณก็ยังนึกถึงกันอยู่นะคะ บางคนเนี่ยคิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญอยู่ตรงนี้ อันนี้หมอมิณเห็นไม่รู้ว่านะคะ ใครจะมาง้อใครนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ จะมีคนสื่อสารติดต่อคุณมานะคะ แต่ตัวคุณจะเป็นคนที่ชั่งใจแล้วนะคะ จะติกนะคะตรงนี้ คือเราจะเหมือนมีเหตุผลมากขึ้นในความรักนะคะ มือที่ถือดาบ มือนึงถือตาชั่ง แปลว่านะคะ ชั่งใจว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนกับคนที่เขาเห็นเราเป็นทางเลือกตัวเลือกอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ได้มีเราคนเดียว ทีนี้หมอขอดูบ้างว่าที่ผ่านมามันใช่เรื่องราวของคุณไหม บางท่านอาจจะคุยกับตุลนะคะลัคนาตุล ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน อ่า The High Priestess นะคะ Queen ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Death พิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไม่รู้จบอะไรมาที่ผ่านมาเนาะอ่า King ถือไม้เท้าอยู่ระหว่างกลางกับกับจบนะคะไม่รู้เนาะในไพ่เนี่ย มันเหมือนคุณทั้งคู่ยังมีจิตที่นึกถึงกันอยู่บางคนนะคะอ่ะขอดู The Wheel King ถือดาบ Temperance ธนูลัคนาธนู Queen เหรียญ The Empress นะคะห้าดาบ The Devil เนาะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น Knight ถือดาบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะธาตุไฟ The Day The Devil เนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะความสัมพันธ์นี้มัน ห้าดาบอะนะคะเห็นไหมมีหลายคนหลายฝ่ายมากในความสัมพันธ์นี้เขา ไม่ได้หยุดอยู่กับเราคนเดียว The Empress หมอมินว่าคุณคงรักเขามากทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะแต่มันไปไม่รอดนะไหนยังมีปากมีเสียงคำพูดคำจาที่แรงเกินไปตัดกันไปด้วยอารมณ์ เดี๋ยวทำพลันบางครั้งคนเรา คุณอาจจะพยายามแล้วในความสัมพันธ์นี้ปรับตัวก็แล้วปรับปรุงก็แล้วหรือพยายามที่จะไปนะคะกับเขาให้ได้ นะคะปรับตัวนี่แหละเราพยายามมาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าไพ่ตรงนี้มันหมายถึงการวนกลับมาไม่รู้กี่รอบแล้วตรงนี้ บางคนเนี่ยนะคะมันจะมีแต่ไพ่ดาบเลยนะคะเจ้าชู้ก็ด้วยเหตุผลหนึ่งขัดแย้งกันด้วยนะคะบางคนก็ความรักทั้งอยู่ไกลกันและแตกต่างได้ด้วยนะคะ หรือบางคนหมอว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วด้วยซ้ำ นะคะในความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ เก้าดาบนะคะถูกตึงไว้ตรงนี้เจ็บปวดและเสียใจมากเลยเนาะนะคะ เอามาดูกันนะคะว่า เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ สามไม้เท้านะคะใบแรกเลย ห้าไม้เท้านะคะ อ่าเด็กถือถ้วยนะคะ Page of Cups นะคะ อันนี้คิงถือเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะเออเขาเป็นคนเจ้าชู้เนาะ ปล่อยให้เขาเลือกต่อไปเถอะค่ะปล่อยเขาไปส่วนเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับบางคนที่เจอแบบนี้นะ The Tower นะคะคุณไปจับได้ไปโป๊แตกอะไรบางอย่างนะคะ เจ็ดดาบ คิงถือไม้เท้า นะคะสามเหรียญ The Sun นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้บางคนนะคะหมอมินเห็นหนึ่งนะคะมาส่องดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างข้อความจากคนรักเก่าของธาตุไฟหมอมินว่าสามเหรียญเนี่ยเขาอาจจะไปคบไปคุย กับกลุ่มก้อนคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงาน หรือคนที่เขารู้จักคุ้นเคยก็ได้นะคะสามเหรียญ เจ็ดดาบหมอมินว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเราตลอดคนนี้ลับลับล่อๆไม่เคย พูดจริงไม่เคยเออเขาบอกเขาไม่ได้โกหกนะเขาพูดไม่หมดเฉยๆก็ได้นะคะ The Tower นะคะความรู้สึกมันมันพังอะเนาะใจพัง บางท่านนะคะมีปัญหาทั้ง ความที่ไม่ไว้ใจกันแล้วก็เจ้าชู้แล้วก็มีปัญหาด้วยคือทัศนคติไม่ได้ตรงกันด้วยขัดแย้งกัน เพราะเรื่องหลายๆคนนี่แหละค่ะเขาอาจจะมีหลายคนด้วยซ้ำหรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นคุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องทำให้เราวุ่นวายเข้าไปอีก และตัวเขาก็เป็นคนที่ยังเจ้าชู้นะคะเลือกไปเรื่อยเลยเจ้าชู้ไปเรื่อยยังไม่ได้อยากจะโฟกัส กับใครนะคะมากมายตรงนี้นะคะ แต่หมอมินว่าเขาก็ยังถือคุณไว้เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มั่นคงกับเขาก็ได้นะคะตรงนี้แต่ถ้าเขานะคะหมอมินว่าถ้าเขาไปเจอใครนานแล้วหมอมินว่าเขาไปไม่รอดนะเพราะความเจ้าชู้ของเขานี่แหละค่ะเนี่ยนะคะเจ้าชู้ไปเรื่อยนะคะคบใครก็ ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังหรอกค่ะตรงนี้ขึ้นมานะนะคะหมอมินว่าเขาอาจจะ รู้สึกความสัมพันธ์มันพังไปแล้วก็ได้นะคะคนที่เขาไปคบไปคุยใหม่ๆนะคะตรงนี้นะนะคะอาจจะมีปัญหา หลายๆฝ่ายก็ได้นะคะตรงนี้อันนี้ตัวเขาเขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อเริ่มรู้สึกเซ็งในบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะมาดูกันว่าเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะแต่ถ้าเขา มีคนของเขาแล้วอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะไม่ต้องไปยุ่งเนาะหมอว่าคุณก็คงจะตัดสินใจแล้วล่ะ เพราะว่าหมอว่าเห็นหลายๆอย่างมากเลยไม่ใช่ มีแค่คนคนเดียวด้วย นะคะ มาดูบ้างเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับธาตุไฟบ้างนะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง แปลกเนาะเขาก็ยังถือคุณไว้ในมือนะคะคิงถือถ้วยอย่างเงี้ย คิงถือไม้เท้า ควีนดาบนะคะเขารู้นะว่าคุณพอแล้วกับเขาเนี่ยนะคะ นะคะสองไม้เท้ามันเหมือนเขาจ้องมองบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะอาจจะยังรอโอกาสรอจังหวะบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเขาก็นึกถึงคุณอยู่นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะมันเหมือน เขายังมีไฟเล็กๆบางสิ่งบางอย่างในหัวใจเขาที่ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะตรงนี้นะต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเขายังคิดว่าคุณก็คือคนที่ใช่อะไม่รู้ทำไมไพ่หมอขึ้นอย่างนั้นนะ มันเหมือนเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะธาตุไฟคิงถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้ายังถือคุณไว้ในมือ นะคะ The World ไม่มีใคร น่าจะ ดีที่สุดเท่าคุณแล้ว เพราะว่าคุณน่าจะทำมาดีรักเขานะคะ บางคนความรักอยู่ไกลกันคนละ อยู่อยู่ต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะคะ หรือไพ่ The World นี้มันหมายถึงการสิ้นสุดบางอย่างที่ ไม่ว่าเขาจะไปเจออะไรมาเจอใครมาก็ไม่มีใครอะเป็นโลกทั้งใบได้ดีที่สุดเท่าธาตุไฟนี่แหละ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์หมอมินว่าเขาอยากวนกลับมาหาคุณ กลับมาคุย นะคะ The Lover นะคะ ยังมีเคมีผสมผสานกับคุณอยู่หมอว่าเขาคิดถึงคุณนะตรงนี้นะ อืม หนึ่งดาบใจลึกๆ ยังอยากเคลียร์อะไรกับคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะ อ่านะคะหกถ้วยกระโดดออกมาเลย อืม อันนี้หมออ่านตามไพ่นะ หมอว่าเขานึกถึงคุณอยู่ อยากพูดอยากคุยกับคุณ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง ข้อความจากคนรักเก่านะคะธาตุไฟ เขาบอกคุณยังเป็น The Sun ของเขาอยู่นะคะ มันเหมือนเขายังมีความหวัง ในใจลึกๆนะคะ ว่าอาจจะอยากกลับมา เพราะว่าคุณคือ The Sun ความสุขความสดใส สิ่งดีงามที่เขาต้องการนะคะ ในตัวคุณนั่นแหละ คุณอาจจะเป็นแสงสว่างนำทางเข้ามาตลอด คบกับคุณแล้วเชิดหน้าชูตาได้ คุณเป็นสิ่งดีๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้หมอมินว่าเขายังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่ หรือบางคนขัดแย้งกันด้วยคำพูดคำจาหรือเปล่าที่ผ่านมา จัติกนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา เขาชั่งใจแล้วล่ะด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เวลาคนเราไปคบใครนะคะ คุณก็คือคนที่ใช่ที่สุด แต่หมอมินยังอยากบอกงี้ว่า ไม่มีใครอยากเป็นที่หนึ่งอยากเป็นที่สองหรอกค่ะ อยากเป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละนะคะ ตรงนี้นะหมอว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่ค่ะ The Lover เนี่ย ยังมีเคมีตรงกับคุณ The Judgment นะคะ อยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายหรืออะไรก็ตามเนี่ยอยากฟื้นกับคุณเนี่ยอยากอยากรื้อฟื้นกับคุณนะคะ ตรงนี้อันนี้คือไพ่เหมือนไพ่มาง้อนะคะ อืมอ่ะทีนี้มาดูความสัมพันธ์ในปักแรกนะคะ ของข้อความจากคนรักเก่าธาตุไฟบ้าง ใบแรกเลยไม่น่าเชื่อเนาะจะได้ไพ่เหมือนไพ่พลังงานคุณมาใบแรกเลยควีนเหรียญ ธาตุไฟตอนนี้คุณน่าจะเคยทำอะไรมาเยอะแล้ว ตอนนี้มันหมายถึงใบนี้คือความเงียบ ความนิ่งนะคะ เหมือนดูแลใจตัวเอง ความรู้สึกตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองดีกว่าสบายใจคุณว่าอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยละพอละนะคะ ไม่ตามใครละ หนึ่งไม้เท้านะคะ อยากได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองก็ได้นะคะ หรือเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะคะซะมากกว่า หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญ สิบไม้เท้านะคะทำงานดีกว่าคุณว่างั้นนะคะ งานเยอะงานมาก สามถ้วยนะคะ คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือรักไม่ได้มีเราอยู่คนเดียวนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ทำพแลนเนาะ เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะ แปดไม้เท้า นะคะ เนี่ยคนเก่าๆของคุณ ถ้าใครเพิ่งมีปัญหาหมอมินว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ แต่อย่าลืมนะคะมันมีสามถ้วยอยู่ตรงนี้ นะคะ แต่หมอว่ากลับมามันยังเคลียร์ไม่ได้ ถ้าท่านใดที่มีสามเศร้าอยู่ช่วงนี้ นะคะเขาจะกลับมาคุยมาอะไรแหละแต่แต่มันยังมีสามเศร้าอยู่นะคะ คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนจริงด้วยนะคะ กลับมาคุยนะ แต่คุณต้องชัดเจนคุณว่าอย่างนั้นนะคะ ไม่อยากได้แล้วในความสัมพันธ์ที่ มันไม่ใช่เราสองคนนะคะ คุณเริ่มจะไปหันหน้าไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่น เริ่มเป็น Hermit นะคะฤาษีถือศีลก็คือ การอยู่กับตัวเองคิดทบทวนมีสติมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ สองถ้วยอะ่ะนะคะ บางท่านอาจจะเริ่มมีคนใหม่แล้วด้วยเข้ามาคุย นะคะ ควีนถือไม้เท้าเนาะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา นะคะอ่ะ ถ้าท่านใดที่เพิ่งมีปัญหาหมอมินว่าจะมีการได้กลับมาคุยกัน กลับมาทักทาย แต่ความสัมพันธ์นี้ดูให้ดีนะคะหมอว่ามันยังเป็น ความรักสามเศร้าอยู่สำหรับปักนี้นะคะ แต่คุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์แล้วล่ะ ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้คุณพอละ คุณอยากจะที่จะมุ่งนั่นมุ่งมั่นโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เห็นไหมไพ่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าจะเอายังไง ส่วนเขานะคะเขาก็เหมือนเขายังถือคุณไว้อยู่ นะคะแต่ยังเคลียร์อะไรไม่ได้นะที่ที่หมอเห็นถ้าใครมีปัญหา นะแต่ถ้าท่านใดที่จบมานานแล้ว นะคะไพ่ในความสัมพันธ์นี้หมอว่าคุณจะมุ่งหน้าสู่ความรักครั้งใหม่ โชคชะตาจะนำใครเข้ามานะคะซะมากกว่า แต่อันนี้หมอไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าหมอไม่ได้ทำคลิปคนโสดอะเนาะอะ ทีนี้ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่าข้อความจากคนรักเก่าของธาตุไฟนะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบ Magician นะคะ Strength The World นะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ <laughs> นะคะไพ่สองเม็ดอ่าสองสองเหรียญใบนี้คือนั่งสมาธินะคะมาว่าคุณจะเริ่มคิดและทบทวนบางอย่าง นิ่งเงียบเพื่อตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณจะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง นะคะช่วงนี้นะคะถ้าใครมีปัญหานะคะคนบางคนจะวนกลับมาแต่คุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์อยากได้อะไรที่มันชัดเจนเพราะคุณเรียนรู้ไพ่ The World Major สุดท้ายแล้วที่จะเข้าใจตัวเองรักตัวเองอยากได้อะไรที่มันเริ่มต้นใหม่และชัดและเคลียร์ คุณรักตัวเองแล้วอยู่กับตัวเองได้ค่ะตอนนี้เผลอๆบางท่านมีคนใหม่มาคุยแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวธาตุไฟข้อความจากคนรักเก่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับคนที่รอคิวได้นะคะ อาจารย์แต่ละท่านนะคะ ถ้าคุณถูกจริตกับอาจารย์ท่านไหนคุณก็ดูท่านนั้น แต่กับหมอมิณก็คือรอคิวได้เหมือนกันนะคะ พร้อมที่จะโอนจอง พร้อมที่จะดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายนะคะ ช่วงนี้อาจจะรอคิว สามถึงสี่ วันประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ